ให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะสรุปได้ดังนี้เปรียบเทียบจำนวนเต็มดูบ้างนะคะ ว่าชนิดไหนนะคะ มากกว่ากันน้อยกว่ากันนะคะลองดูเลยนะคะ บนเส้นจำนวนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยสังเกตนะคะ บนเส้นจำนวน สังเกตที่ นะคะ0นะคะ0อยู่ตรงกลางนะคะ ฝั่งที่อยู่ขวามือด้านที่อยู่ขวามือของ0นะคะ ก็คือ จำนวนที่มากกว่า0ใช่ไหมคะจำนวนที่มากกว่า0เนี่ยก็คืออะไรเอ่ยเริ่มตั้งแต่1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆแบบนี้เราเรียกว่าจำนวนเต็มอะไรนะจำนวนเต็มบวก ใช่ไหมคะ จากนั้น จำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ0นะคะจำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ0อย่างที่คุณครูเคยบอกไปแล้วว่าจะมีค่าน้อยกว่า0ใช่ไหมก็เริ่มจาก -1 -2 -3 -4 -5 ไปเรื่อยๆนะคะฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะคือจำนวนเต็มลบนั่นเอง นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีข้อสังเกต อีกหนึ่งข้อนะคะ อันนี้จะเป็นข้อสังเกตอีกหนึ่งข้อนะ จำนวนที่อยู่ทางขวามือ จะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือเสมอ จริงหรือไม่จริงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะลอง ยกตัวอย่างนะคะ5กับ2 5นะคะ อยู่ทางขวามือของ2เพราะฉะนั้น5เป็นยังไงคะ5จึงมีค่า มากกว่า2ใช่ไหมคะ ต่อไปนะ แล้วถ้า2กับ0เขาบอกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวานะจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรมากกว่ากันคะ2ใช่ไหมคะต้องมีค่ามากกว่า0นะคะ หรือคุณครูจะเขียน สลับกันนะคะเป็น0น้อยกว่า2ได้ไหมคะ ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ลองมาดูแบบนี้บ้าง แล้วถ้าเกิดเป็น0กับ -3 0เป็นยังไงคะ อยู่ด้านขวามือของ -3 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น0เป็นยังไงเอ่ยต้องมากกว่า -3 แน่นอนเลยนะคะ เริ่มจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะต่อไป แล้วถ้าเกิด-2กับ-5ล่ะ นักเรียนสังเกตนะคะลบ2กับลบ5อะไรอยู่ ด้านขวามืออยู่ทางด้านขวามือนะคะ ลบ2ใช่ไหมคะ ดังนั้นลบ2จึงเป็นอย่างไรคะ จึงมีค่ามากกว่าลบ5นั่นเองนะ หรือคุณครูจะเขียนอีก แบบหนึ่งสลับกันนะคะบอกว่าลบ5น้อยกว่าลบ2ได้ไหมคะ ได้เหมือนกันนะคะความหมายเหมือนกันนะคะกับด้านกันนะคะแต่นักเรียนต้องใส่ เครื่องหมายให้ถูกนะว่าอะไรคือมากกว่าอะไรคือน้อยกว่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ